อะไรเงี้ย <laughs> ชิบหายลืมอ่าน
ว่าจะออกเซเว่นขนมขนม เฮ้ยมาแล้วบ๊อบบ๊อบทุกคนบ๊อบบ๊อบ ไปแจ็คไปแจ็ค ไปแจ็คก่อน บ๊อบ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 
ชิบหายยังไงหลบระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้แป๊ะบอกไม่ต้องมอง
ไม่มอบที่แอบแอบ เอา
เดี๋ยวถ่ายน้องเขาทำไมหรอ
ตกใจเลย พร้อมยัง
เอามายัง
เอาดิเอาเลย มาแล้วเนี่ยคันเนี่ย มาแล้ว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  ไปไปเดินไปเลยเดินไปเลย
2 3 ไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอให้พี่วุฒิมีความสุขครับผม
ขอให้มันเป็น
เปล่าเปล่า
นี่แจกในเซเว่นมีขาย
อันนี้จากนะอันนี้จากในครัวครับ
เราหล่อได้
เฮ้ยพี่ตกใจนะ เรื่องอะไรวะ
พูดใช่ไหมว่าขนมขนมในเซเว่นหมดแล้ว
เลยอ่ะมันพี่อ่ะ ไม่พอดีออกไปกินข้าวแล้วเพื่อนเมียมันมาบอกว่ามัน คนเดียวมันเปิดให้
พี่เอกทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ
เขา birthday กัน โอ้โหช้าเลย
โอ้
มา
โอ้
ไม่
ยเฮ้ยขอโหลุงหน่อยโหลุง
บอกพี่เอกว่าของ
นะ
บอกพี่เอกของไม่เก็บออกมารถหายไป
เอาละ
ลุงมาไม่ทัน มาไม่ทันเว้ย
บอกว่าอยู่โอ้ไม่ต่อสู้มาตั้งนาน
อาบน้ำเสร็จแล้วผมไปกินข้าว
เอ้า โหลุงหน่อยโหลุงหน่อย
เฮ้ยพี่วุฒิมาแล้วพี่วุฒิมาแล้วโอ้ มาเรียนตีเว่น
หรือไม่ เจ๊ รูปถ่ายรูปหนึ่ง ทุกคนเลย